กราบสวีดัสสวัสดีพ่อแม่พี่น้อง มื้อนี้มาพ้อกันอีกแล้วกับบ่าวพาเลาะพาไหล บ่าวพาเลาะพาไหลว่าสิพาไปขับรถเล่น ว่าสิพาพี่น้องไปเบิ่งเยาวราชยามกลางคืนครับ ช่วงนี้โควิดบ่รู้ว่าเป็นจั่งใด ก็ถ้าติดตามกันเด้อพี่น้อง ไป จวด เอา เป็นจั่งใด ไปเบิ่งกันพี่น้อง ไปกันเลย ครับผม ตอนนี้ก็อยู่แถวๆ เยาวราชแหละครับ แต่ว่าอยากให้พี่น้องเบิ่งว่าบรรยากาศตอนกลางคืนทางเยาวราชมันสิเป็นจั่งใดครับผม ไปนำกันเลยพี่น้อง เอา ใกล้แล้วพี่น้อง ไปนำกัน นำกัน เบิ่งนำกัน ช่วงนี้ก็ช่วงโควิดนะครับ แต่ก่อนนี่ สมัยก่อนก็สิ คนก็สิพลุกพล่านหลายเติบเพิ่นเถาะ เอา มาแล้วพี่น้อง มาพ้อนี่ก่อนเลย เป็นอีหยังวงเวียนบ่ เวียนอีหยังบุ บ่ฮู้ครับ ไปนำถนนละพี่น้อง รถพาไปไสกับนี่ มันสิเป็นทางวันเวย์เลยครับ ทางวันเวย์ อ้าว เงียบเหงาพี่น้องเอ้ย มีฮอดคนสิย่าง <laughs> ปกตินี่สิเต็มหมดแล้วพี่น้องแถวนี้ <laughs> เบิ่งเอา เบิ่งเอา บรรยากาศเยาวราชเด้อครับ อยู่แยกไอ้อิหยังเฉลิมบุรีบ่ครับ เอา นี่ครับ อยู่หน้าเยาวราชเลยพี่น้อง ติดไฟแดงอยู่เด้อครับ ก็สิให้พี่น้องเบิ่งไปนำกัน ผมสิขับช้าๆ ว่าบรรยากาศทางเยาวราชเนี่ย มันเป็นจั่งใดครับ รถเมล์บีบแตรนะครับพี่น้อง <laughs> นี่แหละครับ เงียบเหงาพี่น้อง เอ้ย <laughs> บ่มีฮอดคนสิย่าง <laughs> เบิ่งเอา เบิ่งเอา เยาวราชเด้อครับ ตอนนี้เวลาประมาณ ประมาณทุ่มกว่าๆแม่นบ่วะ ทุ่ม 38ครับผม ปกตินี่ถ้าบ่แม่นช่วงโควิดนี่ คนสิย่างแบบเต็มเลยพี่น้อง เบียดกันเลยล่ะร้านคงร้านค้านี่ มีแต่คนเข้าแถวเต็มเลยล่ะครับ แต่ช่วงนี้มันโรคระบาดเนาะก็เลยแบบ มีส่ำนี้แหละ <laughs> ครับ เอาเบิ่งเอาพี่น้อง เยาวราชนะครับตอนประมาณทุ่ม 40ของมื้อนี้ครับผม บรรยากาศ เงียบครับพี่น้อง <laughs> บ่มีฮอดคน โอ้ จังซี่ผมสิไปหาผู้โดยสารทางไหนเขาเนาะบ้านนี้ <laughs> ผมสิไปหาผู้โดยสารทางไหนขนาดเยาวราชเอาจุดท่องเที่ยวพี่น้อง จุดท่องเที่ยวที่แบบ คนหลายอ่ะช่วงเวลานี่คนที่รอคิวแบบ ซื้อกับคงกับข้าวแบบนี่แหละพี่น้อง สุดแล้วพี่น้องสุดเยาวราชแล้ว ครับ เบิ่งเอาโลดพี่น้องว่า ทางกรุงเทพบ่แม่นว่าสิหาเงินง่ายเด้อพี่น้องหาเงินยากครับ ยิ่งอาชีพผมนี่ยิ่งแบบ คนบ่ค่อยขึ้นเลยครับแต่ว่าหัง กับพ่อทูๆไทยๆไปได้พี่น้อง ครับ นั่นแหละครับบรรยากาศของเยาวราชสดๆเลยครับผม ถ่ายทอดจาก บ่าวพาเลาะพาไหล วันนี้ก็ไหลมาฮอดเยาวราชพี่น้อง ข้างหน้าก็สิเป็น สำเพ็งครับสำเพ็งเป็น อยู่แยกสำเพ็งเนาะ เลยไปอีก เอาผมสิพาไปเบิ่งบรรยากาศสำเพ็งบ่รู้เปิดไป น่าสิบ่ทันเปิดครับเพราะว่าสำเพ็งน่าสิเปิดดึกๆครับผม ช่วงนี้ก็น่าสิบ่ทันได้เปิด ครับผม เบิ่งเอาพี่น้องบรรยากาศ เยาวราชเมื่อกี้ คนนี่โอ้ยพี่น้องเอ้ยบ่อยากสิเว้าถ้าเป็น แห่งเสาร์อาทิตย์นี่แห่งหลายครับมันก็ สำเพ็งบ่ทันได้เปิดเด้อพี่น้อง ว่าสิพาไปเบิ่งสำเพ็ง ผมก็ว่าสิย่างอยู่ดอกแต่ว่าหังมันบ่มีคนแหมพี่น้องจักสิไปถ่ายเอาหยัง ก็เลยแบบขี่รถผ่านซื่อๆครับ เอาพี่น้องสิไปไสต่อบัดนี้เอาเบิ่งเอา <laughs> บรรยากาศกรุงเทพพี่น้อง เกือบ 2 ทุ่มบ่มีฮอดคน <laughs> เอา บ่าวพาเลาะกะพาไปเยี่ยมชมเยาวราชนะครับ กะบรรยากาศ เมื่อกี้เวลาประมาณเกือบๆ 2 ทุ่มครับ เงียบเหงา บ่มีฮอดคน กะเมื่อกี้บ่าวพาเลาะพาเยี่ยมชมบรรยากาศของไอ้เยาวราชนะครับ ศูนย์รวมคนเดิน กะแทบสิบ่มีคนเลยพี่น้อง กะบ่รู้ไปไสหมด <laughs> มื้อนี้เป็นวันจันทร์นำล่ะพี่น้องเอ้ย กะปกติกะสิเป็นวันเสาร์อาทิตย์เนาะ คนสิหลาย แต่ว่ามื้อนี้วันจันทร์ก็น่าสิมีคนนะ ผมคิดว่า <laughs> แต่มื้อนี้มันเป็นหยังบ่ บ่มีฮอดคนพี่น้องเอ้ย <laughs> กะบ่รู้ มันน่าสิเป็นย้อนโควิดนำครับ มีส่วนเฮ็ดให้เศรษฐกิจบ้านเฮานี่แย่ไปหมดครับผม ทุกอาชีพ ทุกงาน หางานก็ยากพี่น้อง กะบ่าวพาเลาะก็โชคดีที่แบบยังมีแบบรถขับ พอได้หาเงินเลี้ยงเจ้าของไปครับผม เลี้ยงครอบครัวไป กะช่วงแรกๆ ผมสิบอกไว้เลยครับว่าท้อครับ แบบหาเงินแบบยากมากเลย สถานการณ์ในกรุงเทพฯนี่แบบ ผู้โดยสารนี่บ่กล้าขึ้นรถนะพี่น้อง รถผมก็รถแท็กซี่เนาะ มันก็เป็นอยู่ในกลุ่มเสี่ยง แต่ว่ารถผมนี่ ผู้โดยสารลงรถนี่ ผมสิฉีดแอลกอฮอล์เลย ฉีดแอลกอฮอล์ตลอดพี่น้อง ต้องพกตลอด เพื่อความปลอดภัยของผู้โดยสารกับตัวเจ้าของเองครับ ก็ฝากพี่น้องไว้ว่าโรคเนี่ย มันบ่สามารถที่สิมองเห็น กะเฮาก็ป้องกันไว้ก่อนครับผม ป้องกันไว้ดีที่สุด เพราะว่าถ้าเป็นมามันก็สิลำบากเนาะพี่น้องเนาะ งานการก็บ่ได้เฮ็ด แถมโดนกักโตวอีก กะบ่าวพาเลาะกะบ่มีหยังหลายครับ กะเอาภาพเยาวราช เหตุการณ์เยาวราชทุกมื้อนี้ มาให้พี่น้องได้เบิ่งได้ชมว่า สถานการณ์บ้านเฮาเนี่ยกะเป็นคือจั่งเห็นล่ะครับผม กะจั่งใดกะฝากกดติดตามบ่าวพาเลาะพาไหลได้เด้อพี่น้องเด้อ กดติดตามกดแชร์ให้แน่ เพราะว่าก็ได้ให้เป็นกำลังใจให้บ่าวพาเลาะพาไหลได้มีกำลังใจเฮ็ดคลิปต่อไปเด้อพี่น้องเด้อ กะคลิปหน้าบ่าวพาเลาะสิพาไปเบิ่งหยัง สิพาไปไส ไปกินหยัง พี่น้องติดตามเบิ่งเด้อครับ กะคลิปนี้ขอกล่าวคำว่า สวีดัส สวัสดีครับพ่อแม่พี่น้อง